สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเดินชม เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ที่อำเภอกุฉินารายณ์นี่ครับ เกาะกลางอ่างเลิงซิว ตรงนี้ก็จะมีลานอเนกประสงค์นะครับ มีป้ายบอกชัดเจนลานอเนกประสงค์ เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ นี่ครับ เกาะกลางอ่างเลิงซิวก็จะอยู่บริเวณ อีกฟากหนึ่งของอ่างเลิงซิวนะครับนี่ครับอ่างเลิงซิว นี่ครับอ่างเลิงซิว ฝั่งนู้นก็จะเป็น หอนาฬิกา กับ ธนาคารออมสินนะครับ ฝั่งโน้นไกลๆนะครับ นี่ครับบริเวณอ่าง กลางอ่างเลิงซิวนะครับตรงนี้ ครับ ซึ่งก็เคยได้ถ่ายให้ชมไปแล้วในส่วนของอ่างเลิงซิวตัวนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูตรงที่เป็น พื้นที่ลานอเนกประสงค์บนเกาะ กลางอ่างเลิงซิวตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงเกาะกลางอ่างเลิงซิวตรงนี้ก็จะมี อาคารโดมนะครับ ใช้ในงานจัดพิธี งานต่างๆนะ อันนี้คือ ลานอเนกประสงค์หน้าโดมบริเวณเกาะอ่างเลิงซิวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี สนามเด็กเล่นครับ เป็นสไลเดอร์สำหรับเด็กๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวนพักผ่อนสวนออกกำลังกายนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจได้ทางครอบครัวครับ มีสนามเด็กเล่น แล้วก็อีกฝั่งทางนี้ก็จะเป็น มี เครื่องออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้นี่ครับ จะพาชมเดินชมเครื่องออกกำลังกาย นี่ครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ เครื่องออกกำลังกายตรงนี้ นะครับ ยังใช้ได้นะครับ บางตัวก็อาจจะ ชำรุดบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยัง ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มาออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการออกกำลังกาย ผมถนัดเรื่องนอน <laughs> นอนสบายกว่าครับผม นี่ครับ เครื่องออกกำลังกายเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ โน่นครับ นี่ครับ ชมบริเวณพื้นที่เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ โดยรวมกว้างพอสมควรนะครับตรงนี้ ซึ่งการที่เราจะเข้ามาในบริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวตรงนี้นะครับ ก็จะมีประตูทางเข้าทางฝั่งนู้นนะครับ ทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ นะครับ จะมีประตูทางเข้านะครับ ซึ่งก็จะเปิดทุกวันครับ นี่ครับประตูทางเข้า เนี่ย ซึ่งไม่สามารถเอารถเข้ามาได้นะครับ รถต้องจอดอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาเอง รถจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ หรือว่ามีงานอะไรต้องขนสิ่งของเข้ามา นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นโดม อาคารโดมอเนกประสงค์นะครับ ตรงนี้ใช้จัดงานต่างๆนะครับ แล้วก็พื้นที่โดยรอบครับ พื้นที่โดยรอบก็จะมีห้องพักให้เช่านะครับ มีร้านอาหาร เป็นโรงแรมห้องพักอยู่รอบๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทางโน้นครับ นี่ครับ พื้นที่โดยรอบอ่างเลิงซิวนะครับ ตรงโน้นฝั่งโน้นก็จะเป็นอ่างเลิงซิวนะครับ นี่ครับ พื้นที่ แล้วก็ฝั่งโน้นครับที่เห็นเป็นถนนคอนกรีตตรงนั้นคือถนนที่เข้ามาสู่อ่างเลิงซิว เข้ามาสู่เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ซึ่งจะมาจากถนนหลักแล้วก็เลี้ยวเข้ามาครับ ฝั่งนี้นะครับ ถ้ามาจากทางฝั่งอำเภอสมเด็จ อำเภอห้วยผึ้ง ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็พอมาถึงทางเลี้ยวที่อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ถ้ามาจากฝั่งทางจังหวัดมุกดาหารมันก็ต้องอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งพอมาถึงศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวก็จะมีจุดยูเทิร์นให้กลับรถเข้ามาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับเข้ามาประมาณสักเกือบๆ 1 กิโล หรือประมาณ 500-600 เมตรนะครับ ก็จะมาถึงประตูทางเข้าตรงนี้นะครับ ประตูทางเข้าเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเกาะกลางอ่างเลิงซิวตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ประจำอำเภอกุฉินารายณ์พอดีครับ วันนี้มาเจ้าหน้าที่มาทำการขุดลอก เอาผักตบชวาขึ้นจากหนองน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะมีผักตบชวาเต็มเลยครับ วันนี้ก็เจ้าหน้าที่ได้ทำความสะอาดแล้วครับ ดูสวยงามขึ้นเยอะเลยครับโน่นครับ สะอาดดู ตรงเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ก็จะมีถนนมีอะไรเขาเรียก ลู่วิ่งทางวิ่งรอบอ่างนะครับ ล้อมรอบอ่างเลยนะครับ วิ่งออกกำลังกายได้เลยนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบ 2 กิโลมั้งครับถ้าล้อมรอบอ่างตรงนี้ผมว่าน่าจะถึง 2 กิโลต่อรอบ เพราะมันกว้างมากนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ฝั่งนี้คืออีกทางด้านหนึ่งของอ่างเลิงซิวนะครับ ไม่ใช่ทางที่ติดกับถนนใหญ่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางด้านหลัง กว้างเหมือนกันนะครับ นี่ครับมีปลาเยอะแยะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีวัดด้วยนะครับ ติดฝั่งนู้นครับกว้างเลย นี่ครับปลาเยอะนะครับ เข้ามาทางฝั่งนี้ก็จะมีบ้านพักมีห้องพักให้เช่าเป็นรายวันรายเดือนนะครับ ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับที่พักบริเวณรอบๆอ่างเลิงซิวตรงนี้ ทิวทัศน์บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าตอนเย็น วิ่งออกกำลังกายได้ครับ เดินตรงนี้ครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ ใครจะวิ่งรอบเฉพาะตรงเกาะกลางนี้ก็ได้นะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณเกือบๆ 1 กิโล ล้อมรอบตรงกลาง แต่ถ้ารอบหนองรอบอ่างนี้ก็ ผมว่าน่าจะมี 2 กิโลขึ้นแล้วครับ ต่อหนึ่งรอบ ถ้าไม่อยากวิ่งรอบกว้างๆ ก็ วิ่งรอบตรงนี้ก็ได้ครับ รอบในนะครับ มีเครื่องปั่นออกซิเจนนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ป่า นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านพัก เป็นห้องพักให้เช่า หรือว่าบ้านพักของประชาชนทั่วไปครับ รวมๆ กันอยู่เยอะแยะนะครับ มีร้านอาหารด้วย นี่ครับ ทางนี้ นี่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสะพานด้วยนะครับ สะพานข้ามขึ้นไปฝั่งทิศตะวันตกของอ่างนะครับ คืออยู่ทางบ้านพักฝั่งนี้นะครับ มาพักทางฝั่งนี้ สามารถเดินข้ามสะพานเข้ามาตรงเกาะกลางได้เลยนะครับ ตรงนี้ ระยะทางรอบๆ เกาะกลางตรงนี้ก็น่าจะได้ 1 กิโลแล้วครับผมว่า หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้คือทางวิ่งทางเดินรอบเกาะนะครับ แต่ถ้ารอบอ่างตรงอ่างนี่กว้างนะครับ น่าจะมี 2 กิโลขึ้นนะครับ ต่อหนึ่งรอบ เนี่ยผักตบชวา ตรงนี้ก็ยังมีเหลือ ฝั่งโน้นก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ โอ้ย ปลาเยอะมากเลยครับ โน้นครับ ไปฝั่งโน้น อันนี้เราอยู่ใต้สะพานทางข้ามนะครับ โน้นครับ ฝั่งโน้นครับ กว้างนะครับ หนองน้ำตัวนี้กว้างมากนะครับ โน่นฝั่งโน้นธนาคารออมสิน ร้านค้าอยู่ฝั่งถนนฝั่งโน้นนะครับ พอดีวันนี้มีเจ้าหน้าที่มาเก็บทำความสะอาดผักตบชวาด้วยนะครับ จัดวัชพืช โอ้ นะครับ โดยรวม อันนี้คือส่วนด้านบนที่เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ ที่อยู่ตรงนี้มีโดม แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ นะครับ ตรงนี้ แต่ช่วงนี้ฝนตก ฤดูฝนก็แฉะไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ พื้นที่มันแฉะมันเลอะตรงนี้นะครับ โอ้ ครับ ตรงนู้น ลานอเนกประสงค์ เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ นี่ครับ มีป้ายทางด้านหน้าด้านใน สำหรับวันนี้ก็คงจะจบการนำเสนอพาชมเกาะกลางอ่างเลิงซิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ